วันนี้เราอยู่ที่นาริมคลองนะครับ ตะวันออกหมู่บ้าน ทีมงานมากัน คนบินต่ำมากันสี่คน คนที่สี่ยังมาไม่ถึงนะครับ เจ้าของนา ตอนนี้ก็เริ่มลงมือกันแล้วครับ บินต่ำกันไป บินต่ำกันไปครับ ตัดง่ายครับวันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะ น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ ข้าวกำลังสวยงามนะครับ แต่ก็ต้องตัด เพราะว่าเราจะได้ถือโอกาส กำจัดวัชพืชและ ไอ้พวก พวกเพี้ยพวกอะไรไปด้วยนะครับ ถ้าตัดทิ้งมันก็จะดีอย่างนี้นะครับผม ตัดคล่องว่องไว ถ้ามีใครอยากมาเอาใบข้าวไปให้วัวให้อันนี้ก็ดีนะครับ แต่ทางที่ดีคือปล่อยให้เป็นปุ๋ยไป จะดีกว่านะครับผม ก็สี่เครื่องครับสี่เครื่อง ผมแผนกถ่ายทำ เพิ่งไปเอารถไปซ่อมมาก็เลย ยังไม่ได้ลงมือเดี๋ยวจะมาลงมือกับเขาอยู่ ตอนนี้น้ำในคลองก็เริ่มลดนะครับผมน้ำในคลองเริ่มลด ดูก่อนว่าไอ้ดางตรงดางลี่ที่เราใส่ ดางโดดโอ้ยังไม่ได้ใส่ครับ วันก่อนน้องชายเขามาลื้อออกไปนะครับ ก็รอก่อน รอให้น้ำใสไอ้ พวก ขยะมูลฝอยลอยไปก่อน ก็สวยงามครับ น้ำไม่แรง ก็เดี๋ยวคงได้มาใส่ครับผม ตอนนี้กลางดักข่ายได้อยู่ ดักข่ายได้อยู่ นะครับ อ๋อเจ้าของนามาถึงแล้วครับเครื่องที่สี่ลำที่สี่ของเรา ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมวันนี้แดดนะครับแดด แดดจัด เนาะ แดดเปรี้ยงเลยครับแดดเปรี้ยงเลย การร่วมด้วยช่วยกันมันก็จะเสร็จเจ้าของนาออกเฉพาะค่าน้ำมันนะครับผมเดี๋ยวใครมีเครื่องก็มาช่วยกันนะครับ แล้วทีนี้คุณ ตัดนานี้ เราก็ไปช่วยคุณคุณก็มาช่วยเราเราช่วยคุณสับไปสับมานี่คือการร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็เหมือนกับการที่เราทำคลิปนะครับผมผมไปดูคลิปคุณคุณมาดูคลิปผมก็ผัดกันให้กำลังใจกันนะครับผมมันก็เหมือนกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันความสำเร็จจะ ไปไหนได้ก็ถ้าไม่อยู่กับ ทีมงานของเราเองใช่ไหมครับผม สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับผม รักทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผม